สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ มาแล้วนะสำหรับ Season สอง ของ Black Ops Cold War และ Warzone นะฮะ อัปเดต Season สอง เนี่ยแน่นอน map ใหม่ โหมดใหม่ ปืนใหม่ อาวุธใหม่ รวมถึง Warzone ด้วยเช่นกันนะ ที่จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นใน Warzone รวมไปถึงโหมดซอมบี้ด้วยนะ ที่อัปเดตใน Season สอง และ Cinematic Trailer ที่เพิ่งปล่อยไปก่อนหน้านี้ เราจะได้เห็นตัวละครที่มีผ้าโพกหัวคำภาษาไทยที่ชื่อว่าตำนานพญานาค สถานที่ใน Cinematic Trailer เนี่ยเราจะเห็นว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดในประเทศลาวนะฮะ ตัวเอกของแต่ละซีซั่นเนี่ยรู้สึกจะเป็นตัวร้ายทั้งสองตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น Stitch แล้วก็รวมไปถึงตัวละครตัวนี้ด้วย มาเดี๋ยวดูในส่วนของใหม่กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเอาของ Cold War กันก่อนแล้วกัน map ใหม่ของ Cold War เนี่ยก็จะมี Apocalypse นะฮะ map นี้ก็จะเป็น map multiplayer ใหม่ หก วี หก เท่าที่ดูเนี่ยก็น่าจะอยู่ในพระวิหารนี่แหละเออ Apocalypse เนี่ย ส่วน map ใหม่ที่มากลางซีซั่นเนี่ยจะมี Mansion นะฮะอ่า map นี้จะเป็น Gunfight อีก map หนึ่งเนี่ยก็คือโกโลวานะฮะอ่า multi team ก็น่าจะเป็น Fireteam Dirty Bomb เนาะหรืออาจจะเป็นโหมดอื่นก็ได้ โหมดใหม่ multiplayer เนี่ยจะมีโหมด Gun Game อ่ามาแล้วนะสำหรับโหมด Gun Game อีกโหมดหนึ่งก็คือ Stockpile นะฮะก็เราดูแล้วกันว่า Stockpile เนี่ยโหมดนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ Killstreak อันใหม่นะก็คือ Death Machine นั่นเอง ใครที่เคยเล่นซีรีส์ Black Ops เนี่ยก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว Death Machine เนี่ยจะมากลางซีซั่นนะฮะส่วนอาวุธใหม่เนี่ยโอ้ก็อัปเดตเยอะเหมือนกันนะเออบอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะอาวุธใหม่เนี่ยใช้ได้ทั้ง Cold War และ Warzone ปืนใหม่เนี่ยจะมีอยู่อ่าสามปืนนะฮะมีต้นซีซั่นสองปืนแล้วก็กลางซีซั่นอีกหนึ่งปืน ก็มีฟาร่าแปดสิบสามนะฮะก็กาลิวแหละเออ submachine gun ใหม่ก็คือ แอล ซี สิบ หรือ เอ็ม พี แอล นะถ้าใครเคยเล่น Black Ops หนึ่งก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะสำหรับ เอ็ม พี แอล ส่วน sniper ใหม่เนี่ยปืนนี้จะเข้ามากลางซีซั่นนะก็คือ เอส อาร์ จี ยี่สิบ มิลลิเมตร นะหรือ เอ็ม ที ดับเบิลยู ยี่สิบ ส่วนอาวุธประเภท melee เนี่ยจะมีอยู่ สอง อันนะฮะมี Machete อันนี้มาต้นซีซั่นเลยส่วน อี ทู เนี่ยมากลางซีซั่นนะฮะแล้วก็อาวุธประเภท special ก็คือ อาร์ วัน Shadow Hunter มันก็ Crossbow แหละเนาะจะตั้งชื่อมันยากทำไมวะ แล้วก็ New Reactive Blueprint ก็น่าจะเป็น Blueprint ปกติแล้วเนาะแล้วก็เวล Prestige ใหม่นะฮะจากเดิมเนี่ย ตอนเนี้ยมันตันอยู่ที่ Prestige เจ็ด ใช่ป่ะ ก็จะมี Prestige แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะที่อัปเดตใน Season สอง ตัวละครใหม่เนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ ตัวนะ มาต้นซีซั่นสอง ตัว แล้วก็มากลางซีซั่นอีก สอง ตัว ของต้นซีซั่นเนี่ยก็จะมีนาก้านะ หรือถ้าอ่านแบบไทยๆก็นากันแหละ อีกตัวหนึ่งก็คือ Maxis นะ ปกติเราจะเห็น Maxis ในซอมบี้ใช่ไหมแต่ใน Season สองเนี่ยเราสามารถเอามาเล่นทั้งใน Cold War แล้วก็ Warzone ด้วย ส่วนกลางซีซั่นเนี่ยก็จะมีตัวละคร Rivas แล้วก็ Wolf ของซอมบี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ก็จะมีอัปเดต R Outbreak นะ อันนี้เนี่ยเท่าที่ดูใน trailer เนี่ยเห็นใช้ map ใน Dirty Bomb นะ แต่รูปแบบการเล่นมันจะเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะ เอาของ Warzone กันบ้างดีกว่า Warzone เนี่ยจะอัปเดตโหมดใหม่ สอง โหมดก็คือ Resurgence Extreme อันนี้ก็น่าจะเป็น โหมดใน map Rebirth Island แหละ แล้วก็ Exfiltration นะ อันนี้เนี่ย ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นโหมดหลบหนีอะไรสักอย่างใน Warzone นี่แหละ แล้วก็ Warzone เนี่ย เห็นรูปนี้ว่า A Dark Wave Approach Verdansk เนี่ย เท่าที่เห็นใน trailer มันจะมาตอนท้ายๆเว้ย มันจะเป็นเรืออะไรสักอย่างที่กำลังเข้ามาใน Warzone ก็ต้องรอดูในซีซั่นสองนะว่ามันคืออะไร แล้วก็อีเวนต์ระหว่าง Black Ops Cold War แล้วก็ Warzone นะ ก็คือ Zombie Outbreak Challenge Event นั่นเองนะ อีเวนต์นี้เนี่ยจะเริ่มต้น ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบเอ็ด มีนา ส่วนมันจะเป็นอีเวนต์อะไรนี่ก็ต้องรอดูเหมือนกัน อาจจะเป็นอีเวนต์คล้ายๆตอนฮาโลวีนไม่ก็ Rebirth ก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอีเวนต์คนละแบบกันก็ได้ แล้วก็ Battle Pass อ่ะ อันนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วสำหรับซีซั่นใหม่ ส่วนข้อมูลคร่าวๆของซีซั่นสองที่เว็บ Call of Duty เขาปล่อยออกมา ก็จะมีในส่วนของอ่า Operator อย่างเงี้ยอ่าอย่างเช่นนาคเนี่ยก็อยู่ฝั่ง Warsaw Pact อ่าเกิดที่ลาว แต่ทำไมผ้าโพกหัวเขียนว่าตำนานพญานาคภาษาไทยวะ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะ อ่าแม็กเซตก็อยู่นาโต้วูฟอยู่นาโต้รีวัสอยู่นาโต้อ่านี่ไงฟาร่าแปดสาม Assault Rifle Full Auto Assault Rifle Heavyweight Atmosphere คือดูทรงการเร็วแล้วก็น่าจะเป็น Assault Rifle ที่น่าเล่นอีกปืนหนึ่งเลยนะ แอล ซี สิบ เอส เอ็ม จี นี่ไง เวลา Full Auto Submachine Gun ก็ต้องรอดูอะว่า แอล ซี สิบ มันจะมาหักล้าง Mac สิบ ได้หรือเปล่า เพราะตอนเนี้ย Submachine Gun ใน Warzone อะไม่มีอะไรที่มันสู้ Mac สิบ ได้แล้วอะตอนเนี้ย คือถ้าคนเล่น Submachine Gun อะหันไปทางไหนก็เจอแต่ Mac สิบ Mac สิบ Mac สิบ อยู่นั่นอะ อันนี้ก็ Machete เนาะ อี ทู อาร์ วัน Shadow Crossbow ซี อาร์ จี ยี่สิบ มิลลิเมตร อ่า Eliminate target at extremely long range อ่า a faster bullet velocity โอ้ ถ้าให้ดาว sniper อันนี้ก็น่าจะยิง long shot ได้ดีอยู่อะคือ bullet velocity น่าจะเร็วจัดๆแต่ปืนเนี่ย แล้วก็ eliminate operator with a single shot to the head, chest or shoulder in exchange for slower fire rate ก็คือสามารถยิง one shot ได้ตั้งแต่ส่วนอกขึ้นไป แต่ก็แลกมาด้วยกับ fire rate ที่ช้านะฮะ แล้วก็ Outbreak เนี่ยก็คือ Large Scale Zombie หลักๆเลยก็คือน่าจะใช้ map ของ Fireteam แล้วก็น่าจะมี quest อะไรให้ทำนี่แหละเออสำหรับโหมด Outbreak นะที่ใช้ map Fireteam เดี๋ยวนะ คือใน roadmap อ่ะมันไม่ได้บอกเว้ย แต่ในเนี่ยมันบอกว่ามันมี field upgrade ของซอมบี้ใหม่ก็คือ Frenzy Guard นะ แล้วก็แล้วก็มี Ammo Mod ใหม่อีก Shatter Blast โอ้ แล้วก็ Two New Skill Tier ถ้าเดาไม่ผิดอ่ะ ก็คือพวกที่ต้องใช้ Ethereum Crystal อัปเกรดอย่างเช่นพวก Perk Ammo Mod Field Upgrade แล้วก็ Weapon Class เนี่ย จากแต่เดิมเนี่ยที่มันสุดแค่ tier สาม พออัปเดต Season สองเนี่ย มันจะสามารถอัปเดตได้ถึง tier ห้าเลยเว้ย และแน่นอนว่าความสามารถเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะ นี่ไง map Apocalypse หกสิบหก เนี่ย มันก็จะอยู่ในพระวิหารนี่แหละ เออเนี่ย ตามรูปเลย อืม ส่วน Golova Multi Team เนี่ยเหรอ คือไม่ชัวร์นะว่าอันเนี้ยมันจะเป็น Fireteam หรือเปล่า หรือไม่อาจจะเป็นแบบ team deathmatch แต่แบบอาจจะเป็นตี้อย่างเงี้ยตี้สี่อ่ะเพราะอ่านดูแล้วไม่ไม่มี Fireteam หรือได้ bomb เลย แล้วก็อันนี้ map Mansion เนาะเอ่อโหมด gunfight โหมดการเกมก็ใครที่เคยเล่น Call of Duty ภาคก่อนๆก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วฆ่าศัตรูเสร็จมันก็จะสุ่มปืนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยส่วนโหมด Stockpile หกหกเนี่ยก็ผสมระหว่าง Kill Confirm แล้วก็ Hard Point มันอาจจะเป็นโหมดกลายเปล่าวะเออส่วนรายละเอียดที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะแล้วก็แมปใหม่ซอมบี้เนี่ยดูทรงและน่าจะมากลางซีซั่นคล้ายๆกับซีซั่นหนึ่งเลยแล้วก็ซีซั่นถัดไปเนี่ยก็น่าจะมากลางซีซั่นเหมือนกันเลยโอเคนี่แหละคือ Black Ops Cold War และ Warzone Season สอง ที่จะอัปเดตมาทั้งต้นซีซั่นและกลางซีซั่นนะฮะส่วนกลางซีซั่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็มี roadmap ออกมาใหม่อีกทีหนึ่งรวมทั้งแมปใหม่ของซอมบี้ด้วยเราดูแล้วกันว่าอัปเดตซีซั่นสองเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะมาคลิปนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่กับ Black Ops Cold War และ Warzone Season สองครับผมส่วนคลิปเก่าๆที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยก็อาจจะลงหลังคลิปนี้นี่แหละอย่างเช่นอ่า League Play แล้วก็ เอ็ม จี สามสิบสี่ เนี่ยยังไม่ได้ตัดเลยตอนนี้ <laughs> โอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ไบรซ์